คุณซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ให้ตัวเอง แล้วจู่ๆก็ไม่มีที่สำหรับเครื่องเก่าในบ้าน แน่นอนว่าคุณขายมันได้ แต่ก็มีวิธีที่น่าสนใจกว่านั้น ในการใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะเครื่องเก่าของคุณ เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์ในบ้าน แทนที่จะเก็บไฟล์ทั้งหมดไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ คุณก็ตั้งค่ากลุ่มบ้านและเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดไว้ในเครือข่ายเดียว จากนั้นให้แชร์ไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์เครื่องเก่ากับทั้งเครือข่าย และทุกคนในบ้านก็จะดูและใช้ไฟล์ที่เก็บไว้ในเครื่อง รวมทั้งแชร์ไฟล์ของตัวเองได้ สิ่งนี้มีประโยชน์มากเมื่อคนในครอบครัวของคุณมีอุปกรณ์ที่มีพื้นที่น้อย พอทำแบบนี้แล้วพวกเขาก็จะเก็บไฟล์ใหม่ไว้ในที่เก็บข้อมูลที่ใช้ร่วมกันได้ตลอดเวลา ทำกล้องวงจรปิดจากคอมพิวเตอร์ หากคุณกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของคุณ หรือแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านเวลาคุณไม่อยู่ ให้เปลี่ยนโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณเป็นซอฟต์แวร์เฝ้าระวัง มันฟรีสำหรับการใช้งานในพื้นที่ คุณจึงสามารถนำไปใช้ได้ เช่น เป็น Baby Monitor หรือกล้องด้านนอกเพื่อดูว่าใครมาหาคุณ มันอาจดูแปลกๆ ถ้าคุณแขวนโน้ตบุ๊กไว้ข้างนอกประตู เพราะงั้นคุณอาจต้องเดินสายใหม่เล็กน้อย แล้วดึงกล้องออกก่อน แต่คุณก็จ่ายค่าสมัครสมาชิกที่สมเหตุสมผลเพื่อรับการแจ้งเตือน หากมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่บ้านในขณะที่คุณไม่อยู่ได้ ทำ Media Center ด้วยการใช้ซอฟต์แวร์ฟรี คุณก็ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าในการสตรีมคลิปหรือรายการทีวี ฟังเพลง และดูหนังที่ดาวน์โหลดมา และอื่นๆ อีกมากมายได้ แค่ติดตั้งแอปพลิเคชันในพื้นที่จัดเก็บเพียงเล็กน้อย เชื่อมต่อคอมตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณกับเครือข่ายในบ้าน และใช้งานจากอุปกรณ์อื่นๆ ในบ้านของคุณ แขวนไว้บนผนัง อันนี้ต้องใช้ทักษะทางเทคนิคเล็กน้อย แต่ว่ามีบทเรียนออนไลน์มากมาย เพราะงั้นก็ไม่มีปัญหา หรือว่าจะมี คุณไม่จำเป็นต้องซื้อทีวีเครื่องใหม่เพื่อดูคลิปออนไลน์ ถ้าคุณมีจอภาพเก่า ติดไว้ที่ผนังห้องครัวของคุณ เพื่อดูรายการโปรดหรือช่อง YouTube ที่คุณชอบได้ตลอดเวลา <laughs> หรือจะเอาไว้เปิดเพลงฟังก็ได้ วิธีนี้ใช้ได้ดีกับเคล็ดลับ Media Center ที่ฉันบอกคุณไปก่อนหน้านี้ ทำกรอบรูปดิจิตอล เฟรมดิจิตอลอาจมีราคาค่อนข้างแพง มันน่าจะดีถ้าเราทำเองได้ คุณจะต้องแยกชิ้นส่วนของอุปกรณ์ออก แต่เฮ้ย คุณไม่ต้องใช้มันอยู่แล้วนี่ วางหน้าจอในกรอบที่คุณเลือก ซ่อนด้านในของโน้ตบุ๊กไว้ด้านหลัง และเปิดซอฟต์แวร์เฟรมดิจิตอลที่มีในออนไลน์ ทำ game station ย้อนยุค คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของคุณอาจทำงานช้า แต่ก็ยังดีพอสำหรับการเล่นเกมเก่าๆ ที่ไม่มีการปรับแต่งที่ซับซ้อน แค่ติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ ซื้อ gamepad สองสามอันสำหรับตัวคุณเองและเพื่อน หรือว่าครอบครัวของคุณ หาซื้อเกมเก่าๆ และสนุกกับมันได้เลย เปลี่ยนโน้ตบุ๊กของคุณให้เป็นแท็บเล็ต ถ้าคุณจริงจังมากกับการดัดแปลงส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของโน้ตบุ๊กเครื่องเก่า คุณก็ทำแท็บเล็ต ดี ไอ วาย ทรงพลังให้ตัวเองได้ คุณจะต้องทำการปรับเปลี่ยนค่อนข้างมาก รวมถึงการเปลี่ยนหน้าจอเดิมให้เป็นหน้าจอสัมผัส แต่ผลลัพธ์ก็คุ้มค่ากับความพยายาม ค้นหาวิธีทำในออนไลน์ เลือกที่คุณชอบที่สุด หาอะไหล่และลงมือทำเลย ทำเซิร์ฟเวอร์เครือข่ายระยะไกล คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าอาจเป็นที่ที่ดีในการแชร์ไฟล์ของคุณกับคนอื่นๆทางออนไลน์ คุณตั้งค่าเว็บไซต์และใช้คอมของตัวเองเป็นเซิร์ฟเวอร์ หรือทำเซิร์ฟเวอร์ เอฟ ที พี ได้ มันจะดูเรียบง่ายมาก แต่ยังคงมีจุดประสงค์เพื่อแชร์สิ่งต่างๆ วิธีนี้ปลอดภัยมากกว่าการส่งไฟล์ผ่าน Messenger และอาจสะดวกกว่าด้วย เนื่องจากคุณเข้าถึงมันได้ตลอดเวลา ทดลองใช้ระบบปฏิบัติการอื่นๆ แม้ว่าจะสะดวกแต่ Windows หรือ iOS ก็ใช้พลังงานในการประมวลผลมาก เพราะงั้นคุณก็ลองใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ เพื่อดูว่ามันทำงานได้ดีขึ้นสำหรับคุณหรือเปล่า Linux เป็นระบบปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมที่จะเปลี่ยนคอมเครื่องเก่าของคุณ ให้เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่บูตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งคุณสามารถเอามาใช้ทำงานหรือว่าใช้เล่นได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังมี Chrome โอ เอส ให้ลองใช้ด้วย ฉันไม่แนะนำให้ทดลองกับคอมพิวเตอร์เครื่องหลักของคุณ แต่เครื่องเก่าของคุณเนี่ยเหมาะกับงานนี้ เพราะคุณไม่ต้องใช้มันบ่อยอยู่แล้ว ใช้เป็นหน้าจอที่สอง เมื่อโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะพัง จอภาพมักจะยังใช้งานได้ คุณจึงใช้เพื่อทำงานหรือเล่นเกมได้อยู่ ในกรณีของคอมตั้งโต๊ะนั้นง่ายมาก แค่เชื่อมต่อจอภาพเก่าเข้ากับระบบใหม่ แต่ว่าโน้ตบุ๊กจะซับซ้อนกว่า คุณจะต้องคลายเกลียว เปิดฝาและทำให้จอใช้งานได้ แต่มันก็ง่ายกว่าที่คิด คุณยังติดฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ ดี ไอ วาย เข้ากับมันได้ เช่น Raspberry Pi และคุณก็จะได้อุปกรณ์แฮนด์เมดใหม่เอี่ยม ทำโปรเจคเตอร์ราคาถูก ถึงจะเป็นแบบระยะสั้นแต่ว่ามันก็ยังคงดูเท่ คุณจะต้องมีโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้ ซึ่งตั้งค่าความสว่างของหน้าจอไว้ที่ระดับสูงสุด กล่องกระดาษแข็งเพื่อใส่มัน เลนส์เฟรสเนล คุณซื้อได้ทางออนไลน์ในราคาไม่กี่บาท แล้วก็เทปพันสายไฟ ง่ายๆคือให้ตัดด้านข้างกล่อง ใส่เลนส์เข้าไปข้างใน โดยให้ส่วนที่เรียบหันออกด้านนอก แล้วติดเทปเข้ากับกล่อง เนื่องจากเลนส์จะทำให้ภาพที่ฉายพลิกกลับหัว คุณจึงต้องคว่ำโน้ตบุ๊กลง แค่ตัดกล่องด้านตรงข้ามออก จากนั้นวางโน้ตบุ๊ก โดยให้คีย์บอร์ดวางอยู่ด้านบนของกล่อง ตั้งค่าเราเตอร์ชั่วคราว ในกรณีที่เราเตอร์ของคุณหยุดทำงานด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณก็ทำ Wi-Fi Hotspot ฉุกเฉินได้ คุณจะต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดของคุณเข้ากับเครือข่ายในบ้านเครือข่ายเดียว และในการตั้งค่าของโน้ตบุ๊กเครื่องเก่า ให้เลือกอุปกรณ์นั้นเป็น Hotspot อย่าลืมต่อเข้ากับสายแวนด้วย ไม่งั้นจะใช้ไม่ได้ เล่น ดี วี ดี หรือแผ่น Blu-ray แน่นอนฉันรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสตรีมมิ่ง แต่ว่าคนที่ชอบสะสมแผ่นหนังเรื่องโปรดเอาไว้ก็อาจจะต้องการใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เครื่องเก่ามาเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือ Blu-ray สำรอง โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่มี Drive ซี ดี ที่เล่นได้ คุณก็แค่ต้องซื้อระบบเสียงที่ดีๆหน่อย เพราะเสียงจากโน้ตบุ๊กมักจะค่อนข้างแตก ใช้งานบนท้องถนน ซื้อสายเคเบิลมาเพื่อเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณเข้ากับรถ แล้วคุณก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้ทุกที่ คุณใช้เพื่อฟังเพลง หรือดูรายการต่างๆ หรือว่าตั้งไว้ด้านหลังเพื่อระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารหรือบุตรหลานของคุณได้ ถ้าเป็นเน็ตบุ๊กขนาดเล็กก็ใช้เป็นอุปกรณ์นำทาง จี พี เอส ได้เช่นกัน ในกรณีที่หน้าจอสมาร์ทโฟนของคุณเล็กเกินไป ให้กับคนในครอบครัวที่ไม่ถนัดใช้คอมพิวเตอร์ มันจะทำให้พวกเขาเป็นบ้าเลยล่ะ <laughs> ไม่หรอก ผู้สูงอายุมักมีปัญหาในการเข้าใจเทคโนโลยี และถ้าคุณมีคุณปู่หรือคุณย่าที่ชอบโทรหาคุณทุกครั้งที่พวกท่านต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คุณก็ติดตั้ง Windows ใหม่ไว้ในเครื่องเก่า ตั้งค่าการเข้าถึงในครอบครัวและเอาให้พวกท่านใช้ โดยวิธีนี้คุณจะช่วยเหลือพวกท่านได้โดยตรง โดยเข้าถึงการตั้งค่าออนไลน์จากอุปกรณ์ของคุณ จำกัดการใช้งาน หรือติดตั้งแอปบางแอปและอื่นๆ อีกมากมาย ใช้พลังในการประมวลผลให้เกิดประโยชน์ คุณอาจเคยได้ยินชื่อ SETI at Home ซึ่งเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ ยู ซี Berkeley ซึ่งอุทิศเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงปัญญานอกโลก เนื่องจากที่นี่มีไม่มากนัก คุณเข้าร่วมได้โดยสร้าง Account และเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของคุณกับเครือข่ายทั่วโลก เพื่อช่วยในโครงการนี้ เมื่อคุณติดตั้งโปรแกรมฟรี คอมพิวเตอร์ของคุณจะเริ่มดาวน์โหลด และวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ ใครจะไปรู้ บางทีโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของคุณ อาจเป็นเครื่องที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ อี ที ก็ได้ ถอดเปลี่ยนชิ้นส่วน ถ้าไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว และอุปกรณ์ของคุณก็พังถาวร อย่าเพิ่งทิ้งนะ อุปกรณ์บางส่วนอาจยังใช้งานได้ และอาจมีประโยชน์ หากคุณชอบงาน ดี ไอ วาย คุณก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบ ดี ไอ วาย มันก็ยังมีราคาอยู่ ลองเช็คราคาบน eBay คุณอาจจะประหลาดใจ แล้วก็นะ ถ้าคุณมีคอมตั้งโต๊ะที่พังไปแล้ว ลองคิดถึงการซื้อชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่ดู มันมักจะถูกกว่าการซื้อเครื่องใหม่มาก ขอให้โชคดีนะ